สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับของอาจารย์นันครับวันนี้ มาสายหน่อยกาแฟนะฮะเพราะว่าติดภารกิจไปโน่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นนะฮะตาม เรียกว่าชีวิตของคนทำงานนะพี่น้องที่รักทุกท่านนะฮะแต่ถึงอย่างไรจะสายอย่างไรนะครับก็มาเจอพี่น้อง ให้บ่อยที่สุดเพราะว่ากาแฟแก้วนี้ จะเป็นกาแฟที่ทรงคุณค่า มีคุณค่าและก็มีความหมายเมื่อเราได้เจอกันพี่น้องที่รักครับ วันนี้จะพาพี่น้องที่เคารพนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องที่ถือว่า เอาจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวก็แล้วกัน หัวข้อที่เราตั้งก็คือ ทำให้มันจบๆไปนิสัยที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลทำให้มันจบๆไปนิสัยนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ทำให้มันจบๆไปนิสัยจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ มาแชร์เรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ของเราเข้ามา ร่วมจิบกาแฟแก้วแห่งสาระพร้อมกันนะครับเสียงโอเคไหมครับนี่เป็นไมค์ โบย่าอย่างดีนะครับ แนะนำนะครับพี่น้องท่านใดที่ไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆนะครับให้ซื้อไมค์หนีบแบบนี้ไมค์โบย่าอย่างเงี้ยถือว่า work มากนะครับเสียงชัดแจ๋วมาก นะฮะ อาจารย์นั้นขออนุญาตนะครับแชร์ไปตามช่องทางต่างๆสักครู่นะครับ เอาละครับแชร์ไปตามช่องทางต่างๆสักครู่หนึ่ง แชร์แป๊บเดียวครับ แชร์แป๊บเดียว พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับกาแฟมื้อสายวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องที่รักครับ กาแฟมื้อสายวันนี้นะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> อ่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์นันนิดนึงนะครับพี่น้องที่รักของอาจารย์นันครับ เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ ไม่ยาวหรอกครับแต่ว่าเรื่องเป็นสาระแน่นอนนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องเดียว ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราไปตลอดกาลนั่นก็คือเรื่อง นิสัย นิสัยเพียงหนึ่งนิสัยสามารถส่งผลบวกผลลบ ส่งผลดีส่งผลร้าย ส่งผลให้เราสำเร็จ ส่งผลให้เราล้มเหลวส่งผลให้เราจนส่งผลให้เรารวยส่งผลให้เราเป็นคนที่ น่าเชื่อถือมีความรับผิดชอบหรือส่งผลให้เราเป็นคนที่ หลอยถ้วยก็ได้ อาจารย์นันกำลังจะพูดนิสัยนิสัยหนึ่งครับซึ่ง อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านให้เพาะลงในตัวเองนั่นก็คือนิสัย ทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันจบๆไปครับทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันจบๆไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันจบๆไปสักทีนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะมีสิ่งที่มาขวางกั้นสิ่งที่มาปิดกั้นตัวเราสิ่งที่มาทำให้เรา ไม่สามารถ ดำเนินงานต่อไม่สามารถที่จะ รันธุรกิจไปตามจังหวะเวลาไม่สามารถที่จะทำตามแผนการที่กำหนดไว้ มีเพียงสามอย่างหลักๆต่อไปนี้ หนึ่งคืออะไรครับสิ่งที่มาขัดขวางความสำเร็จขอดูโพยแป๊บหนึ่งนะฮะ สิ่งที่มาขัดขวางความสำเร็จของเรามาขัดขวางการกระทำให้สำเร็จของเราก็คือหนึ่ง ตัวเราเอง ตัวเราเองคือ มนุษย์ที่ดีที่สุดและมนุษย์ที่แย่ที่สุดอย่าสังเกตว่ามนุษย์เรานั้น ว่าคนอื่นได้ตำหนิคนอื่นได้แต่มนุษย์ทุกคนก็มีด้านมืดเช่นเดียวกันตัวเราก็มีด้านมืดมีด้านไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเราเอง เป็นมนุษย์ที่ขัดขวางความสำเร็จของตัวเราเองมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการตามใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นการตามใจอารมณ์ เหนื่อยก็หยุดหิวก็หยุดท้อก็หยุดเบื่อก็หยุดเซ็งก็หยุด ไม่อยากทำก็หยุดนี่คือสิ่งที่มันทำให้ภารกิจของเรา ไม่สำเร็จลุล่วงข้อแรกตัวเรานั่นแหละเป็นปัญหาใหญ่เป็นสิ่งที่ขัดขวางตัวเราเองเราจึงไม่สามารถทำอะไรให้มันจบๆไปสักทีนะฮะ อันที่สองครับสิ่งที่มาขัดขวางตัวเราสิ่งที่มาขัดขวางตัวเราอันที่สองก็คืออะไรครับ ก็คือ คนเข้ามาหาเราไม่ว่าจะเพื่อนมาเยี่ยมไม่ว่าจะว่าแขกมาเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆมนุษย์คนอื่นที่เข้ามาหาเรา ที่ไม่ใช่ตัวเราล้วนแต่เป็นตัวขัดขวางเป็นตัวเบรกเป็นตัวสต็อปงานเป็นตัวไม่ให้เราสามารถก้าวไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ทำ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 มาแล้วเกือบจะเสร็จแล้วอ้า ภรรยาเรียกทำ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 เกือบจะเสร็จแล้วอ้าแม่ยายเรียกทำทำเกือบเสร็จแล้วเอาเพื่อนมาหาทำทำเสร็จเสร็จแล้วโอ้มีธุระโน่นนี่นี่นั่นนี่คือสิ่งที่มาขัดขวางไม่ให้เราทำให้มันเสร็จเสร็จไปสักทีนั่นก็คือ คนมนุษย์คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราที่เข้ามาหาแล้วเราก็เกรงอกเกรงใจเราปฏิเสธไม่ได้เราไม่สามารถที่จะ ไม่รับแขกก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียมารยาทไม่พูดคุยด้วยก็จะหาว่าเราหยิ่งนะครับไม่ทำตามก็จะหาว่าเราขัดขืนอะไรต่างๆเป็นอะไรที่เป็นตัวสร้างปัญหาอย่างแท้จริงทำให้งานไม่เดินหน้าเท่าที่ควรทำสะดุดทำสะดุดทำสะดุดนะฮะนี่คือตัวขัดขวางตัวที่สองก็คือมนุษย์คนอื่นนั่นเองนะครับ อันที่สามครับสิ่งที่มันขัดขวางความสำเร็จของคนมากที่สุดก็คืออะไร ก็คือคำตำหนิติติง คำดุคำว่าคำด่าคำว่าคำเหยียดหยามคำวิจารณ์ต่างๆโดยเฉพาะ ถ้าหากสิ่งนั้นมันเกิดจาก คนที่เราเคารพเชื่อมั่นศรัทธา เอ้ยอนันต์อย่าทำเลยนี่มันไม่คุ้มหรอกมันไม่ดีหรอกมันไร้สาระมันงี่เง่ามันไม่ถูกมันไม่ใช่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ และบังเอิญเราก็ไปเชื่อคำ เหล่านั้น จึงทำให้งานที่เราวาดหวังไว้เขียนโครงการไว้จะทำให้เสร็จอย่างสวยหรูเลิศหรูอลังการต้องมาผ่านพังทลายลงเพราะเรา ไปแคร์คำคนมากเกินไปเพราะเราเกรงใจเพราะเราเชื่อมั่นในคนอื่นมากกว่าตนเองเพราะเราคิดว่าคำวิจารณ์ของคนอื่นมันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ แล้วจริงๆมันใช่ไหมจริงๆมันใช่ไหม พี่น้องที่รักทุกท่านไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ว่า คนอื่นพูด จะมารู้ดีเท่าตัวเราไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะดีหรือไม่ดีจนกว่าจะทำเสร็จใช่ไหมไม่มีอะไรมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะให้ผล มากมายขนาดไหนทั้งทางดีและทางไม่ดีจนกว่าเราจะทำสำเร็จใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากเหตุขัดขวางมาจากสามอย่าง ที่ทำให้เราไม่สามารถทำให้มันจบๆไปสักทีนะฮะอย่างแรกทบทวนนะครับเหตุที่มาขัดขวางตัวเราก็คือตัวของเราเอง ตัวเรานี่แหละตัวดีตัวดีตัวดีขัดขวางตัวเองตลอด ชอบตามใจตัวเองชอบตามใจอารมณ์ชอบตามใจปาก ชอบตามใจความเหนื่อยความหิวความเบื่อความเซ็งความจุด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 แล้วก็จุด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 เพื่ออะไรเพื่อจะหยุด เพื่อจะพัก เพื่อจะเลิก และก็เพื่อจะสต็อปสิ่งที่เราทำอยู่ตัวเราอันที่สองครับสิ่งขัดขวางตัวที่สองก็คือ คนอื่นมนุษย์คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติ เจ้านายลูกน้อง คนที่เรารู้จักคนที่เราไม่รู้จัก ญาติฝ่ายภรรยาญาติฝ่ายสามีญาติฝ่าย จุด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  หรือใครก็แล้วแต่ที่มาเยี่ยมมาหาแล้วเราเกรงใจ แล้วเราไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วเราก็ต้องดูแลแล้วเราก็ต้องไปเสียเวลานั่งคุยไปเสียเวลาอธิบายไปเสียเวลา รองรับอารมณ์นั่นคือตัวขัดขวาง ตัวที่สอง ตัวขัดขวางตัวที่สามก็คือ สรุปอันนี้คือ ทบทวนนะยังไม่ได้บอกวิธีแก้นะตัวขัดขวางตัวที่สามก็คืออะไรครับก็คือ คำคนตำหนิวิจารณ์ด่าว่า ต่างๆนานา โดยเฉพาะคำตำหนิคำวิจารณ์ คำเตือนจากบุคคลที่เราเคารพที่เรารักที่เรานับถือต่างๆจะมีผลต่อชีวิตของเราอย่างมหาศาล ให้หยุดให้คิด ให้ลังเลให้สงสัยให้ไม่แน่ใจและให้ สต็อปสิ่งที่เราจะทำ พูดง่ายๆก็คือไปไม่ถึงในงานของเรา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ วิธีแก้ปัญหา ที่จะทำให้มันเสร็จๆไปสักทีนะครับ ก็คือข้อแรกครับเรามาดูครับ เรามาดูวิธีแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือ ทำให้มันเราต้องคิดว่าทำให้มันเสร็จๆไปแล้วทำจะได้เราจะได้ไปทำอย่างอื่นทำให้มันเสร็จๆไปเถอะแล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่น ทำให้มันเสร็จๆไปเถอะเราจะได้ไปทำอย่างอื่น เพราะอะไรครับเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนมาตำหนิคนมาติติงคนมาวิจารณ์คนมาว่านั้นนะสิ่งที่เราทำอยู่มันจะดีหรือไม่ดีจนกว่ามันจะทำเสร็จ เราไม่มีทางที่จะ ได้รับผล เราไม่มีทางที่จะได้ประสบการณ์เราไม่มีทางที่จะได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องยกเว้นว่าเราจะทำเสร็จเพราะฉะนั้นทำให้มันเสร็จๆไปเถอะเราจะได้ไปทำอย่างอื่นคิดแบบนี้ข้อแรกเราจะมีกำลังใจที่จะทำให้มันเสร็จ อันที่สองครับคิดแบบไหนครับ อันที่สองการทำให้มันเสร็จๆไปมันจะเป็นการ ดัดนิสัยของมนุษย์ก็คือดินพอกหางหมู นิสัยที่มนุษย์โลกนี้เหมือนกันก็คือเอาไว้ก่อนนะ ขอแป๊บเดียวนะขอนอนต่ออีกนิดนึงนะ โอ้ยขอพักอีกนิดนึงนะโอ้ยขออีกหน่อยนะโอ้ยอีกนิดนึงนะโอ้ยขอพักก่อนโอ้ยเหนื่อยโอ้ยโอ้ยหิวโอ้ยง่วงโอ้ยหนาวโอ้ยร้อนโอ้ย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 สารพัดโคตรพ่อโคตรแม่โอ้ยเพื่อจะ หยุดทำงาน เพื่อจะ กลายเป็นนิสัยดินพอกหางหมูเพราะฉะนั้น ถ้าเราตัดสินใจทำให้มันเสร็จๆไปนิสัยนี้มันจะโดนทำลายไปด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้น เราจะเป็นคนที่ทำงานให้เสร็จแต่ละงานเสร็จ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 นะครับนิสัยนี้คือสุดยอดมากๆพี่น้องที่รักครับ อันต่อไปครับให้เราคิดว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราหรอก คุณมองเราคุณอาจจะเห็นทุกอย่างแต่คุณไม่รู้หรอก เราใส่เกงในสีอะไร คุณไม่รู้หรอกว่าเรามีไฝอยู่ตรงไหนคุณไม่รู้หรอกว่า เราเนี่ยมีจุดๆๆตรงไหน มีอะไร คือพูดง่ายๆไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเพราะฉะนั้น เชื่อคนอื่นได้ฟังคนอื่นได้แต่ ไม่ทำตามข้อนี้ก็คืออยากทำงานตัวเองให้เสร็จก่อน ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา ไม่สนครับ ไม่ตำหนิไม่คัดค้านไม่โต้แย้งไม่ตอบโต้แต่ขอทำให้มันเสร็จแล้วพิสูจน์ด้วยผลงานเคยได้ยินคำว่า ไม่พูดแต่ให้ผลงานมันพูดแทนไหมครับก้มหน้าก้มตาทำงานให้ผลลัพธ์มันพิสูจน์ตัวเองเคยได้ยินไหมครับ เพราะฉะนั้นใครจะตำหนิใครจะว่าอะไรต่างๆคิดเสียว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าเราหรอกเราคิดดีแล้วสมองเรานะก็ไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่คนเขาเรียกว่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่นาเพราะฉะนั้น ตั้งใจทำให้โครงการของเราสำเร็จแล้วพี่น้องจะรู้ว่าโอ้โหบางครั้ง เราทำได้ขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้โหมันว้าวโอ้โหมันสุดๆโอ้โหมันสุดยอดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคิดเสียว่า คนอื่นไม่รู้ดีเท่าตัวเรายังไงเราก็จะทำให้มันเสร็จๆไปนะครับ ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือว่า อย่าตามใจอย่าตามใจตัวเองอย่าตามใจอารมณ์ อย่าตามใจตัวเอง อย่าตามใจอารมณ์ จนเกินเหตุ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตามใจซะเลยแต่กำลังจะบอกพี่น้องว่า บางครั้งเราตามใจตัวเอง จนเกินเหตุเกินควรจึงทำให้เราเป็นคนที่นิสัยที่โลเล นิสัยที่ไม่ชัดเจนนิสัยที่ไม่มีวินัยนิสัยที่ไม่เอาจริงเอาจังนิสัยที่ ไม่ใช่คนอึดไม่ใช่คนอดทน เหนื่อยก็พักเซ็งก็พักเบื่อก็พักหิวก็พักร้อนก็พัก มิหนำซ้ำ จุดจุดจุดก็พัก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ตามใจตัวเองบางเรื่องแต่สำหรับงานที่สำคัญทำให้มันเสร็จๆไป ทำให้มันเสร็จๆไปพี่น้องที่รักครับ และข้อสุดท้ายวันนี้เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเน่งๆให้เราคิดว่าการทำงานให้มันเสร็จๆไป มันเป็นการเพาะนิสัยของคนสำเร็จพี่น้องลองเสิร์ชดู ประวัติของคนสำเร็จ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจนกระทั่งเป็นร้อยเป็นพันคนจะมีนิสัยหนึ่งก็คือนิสัยของการ ทำแบบกัดไม่ปล่อยทำแบบไม่เสร็จไม่เลิก ทำแบบมึงจะตีหนึ่งตีสองมึงจะหามรุ่งหามค่ำมึงจะอาบน้ำได้อาบน้ำมึงได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวไม่สนใจขอให้งานนั้นบรรลุผลสำเร็จนี่คือนิสัยของคนสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนสำเร็จในงานของเราเราก็ต้องทำให้มันเสร็จๆไปทำให้มันเสร็จๆไปทำให้มันเสร็จๆไปแล้วนิสัยนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลทำให้มันเสร็จๆไปแล้วนิสัยนี้มันจะเปลี่ยน ตัวเรา การกระทำของเรานิสัยของเรา ผลลัพธ์ของเรา และชีวิตเราไปตลอดกาลพี่น้องที่รักหวังว่ากาแฟแก้วนี้ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่ในกาแฟแก้วต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ